20 ตัวละคร Blue Lock ที่ได้รับการโหวตมากที่สุด Blue Lock คือโปรเจกต์รวบรวมนักกีฬาฟุตบอลเพื่อเฟ้นหากองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียว วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีตัวละครไหนบ้างที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนมากถึง 14,220 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์แล้วไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 โนเอลโนอา 63.4 คะแนน อันดับ 19 โอโตยะเออิตะ 64.4 คะแนน อันดับ 18 อาริวจูเบ 64.9 คะแนน อันดับ 17 ซูรุงิเซนทัตสึ 65 คะแนน อันดับ 16 ไลอิจิจินโกะ 65 คะแนน อันดับ 15 บาโลโชเอ 67 คะแนน อันดับ 14 คาราสึทาบิโตะ 67.1 คะแนน อันดับ 13 นิโกะอิคิ 67.6 คะแนน อันดับ 12 กินกากามารุ 67.7 คะแนน อันดับ 11 มิคาเอลไคเซอร์ 68.4 คะแนน อันดับ 10 คุรุนะลันเซ 73.1 คะแนน อันดับ 9 คุนิคามิเลนสุเกะ 75.2 คะแนน อันดับ 8 อิโตชิซาเอะ 76.2 คะแนน อันดับ 7 โยฮิโอริ 78.9 คะแนน อันดับ 6 อิซังิโยอิจิ 82.4 คะแนน อันดับ 5 มิคังเงะเลโอ 82.7 คะแนน อันดับ 4 อิโตชิริน 83.7 คะแนน อันดับ 3 จิงิริเฮียวมะ 92 คะแนน อันดับ 2 บาจิระเมงุรุ 94.3 คะแนน และอันดับ 1 คือ นางิเซจิโร่ 94.4 คะแนน